同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเหลาซือกุ๊กไก่กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนการอ่านออกเสียงกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทบทวนกันนั้น เรามาทบทวนการอ่านออกเสียงสระเดี่ยวกันก่อนนะคะ
ทบทวนการอ่านออกเสียงสระเดี่ยว อา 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 อ อ อ หรือ โอ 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 เออ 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 อี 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 อู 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 ยู ยู ยู
เก่งมากเลยค่ะนักเรียนทุกคน งั้นเราไปเริ่มทบทวนการอ่านออกเสียงกันนะคะ
ทบทวนการอ่านออกเสียง ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า 24 จะเจอแบบฝึกหัดทบทวน ข้อที่ 1 拼读练习 ฟังและอ่านออกเสียง คำที่ 1 จะประกอบไปด้วย ปออา บวกเสียงวรรณยุกต์ที่ 1 เสียงวรรณยุกต์ที่ 1 คือเสียงสามัญนั่นเอง คำนี้จะอ่านออกเสียงว่า ปา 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 นักเรียนลองออกเสียงตามเหลาซือนะคะ ปา ปา คำที่สอง คำที่สองจะประกอบไปด้วย ปออา บวกเสียงวรรณยุกต์ที่สอง เสียงวรรณยุกต์ที่สองคือเสียงจัตวา คำนี้จะอ่านออกเสียงว่า ป๋า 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 นักเรียนลองออกเสียงตามเหลาซือนะคะ ป๋า ป๋า คำที่สาม คำที่สามจะประกอบไปด้วย ปออา บวกเสียงวรรณยุกต์ที่สาม เสียงวรรณยุกต์ที่สามคือไม้เอกนั่นเองค่ะ คำนี้จะอ่านออกเสียงว่า ป่า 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 นักเรียนลองออกเสียงตามเหลาซือนะคะ ป่า ป่า คำที่สี่ คำที่สี่จะประกอบไปด้วยปออาบวกเสียงวรรณยุกต์ที่สี่ เสียงวรรณยุกต์ที่สี่คือเสียงไม้โทนั่นเองค่ะ คำนี้จะอ่านออกเสียงว่า ป้า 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 นักเรียนลองออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะ ป้า ป้า คำที่ห้า นักเรียนจะเห็นนะคะว่าคำที่ห้าพยัญชนะจะเปลี่ยนไป แต่สระยังเหมือนกัน คำที่ห้าคำนี้ จะประกอบไปด้วย พออา บวกเสียงวรรณยุกต์ที่หนึ่ง เสียงวรรณยุกต์ที่หนึ่งคือเสียงสามัญนั่นเองค่ะ คำนี้จะอ่านออกเสียงว่า พา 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 นักเรียนลองออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะ พา พา คำที่หก คำที่หกจะประกอบไปด้วย พออา บวกเสียงวรรณยุกต์ที่สอง เสียงวรรณยุกต์ที่สองคือเสียงจัตวา คำนี้จะอ่านออกเสียงว่า ผา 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 นักเรียนลองออกเสียงตามเหล่าซืออีกครั้งนะคะ ผา ผา คำที่เจ็ด คำที่เจ็ดจะประกอบไปด้วย พออา บวกเสียงวรรณยุกต์ที่สาม เสียงวรรณยุกต์ที่สามคือเสียงไม้เอกนั่นเองค่ะ คำนี้จะอ่านออกเสียงว่า ผ่า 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 นักเรียนลองออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะ ผ่า ผ่า คำที่แปด คำที่แปดจะประกอบไปด้วย พออา บวกเสียงวรรณยุกต์ที่สี่ เสียงวรรณยุกต์ที่สี่คือเสียงไม้โทนั่นเองค่ะ คำนี้จะอ่านว่า ผ้า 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 นักเรียนลองออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะ ผ้า ผ้า ทบทวนการอ่านออกเสียง ปา ปา ป๋า ป๋า ป่า ป่า ป้า ป้า พา พา ผา ผา ผ่า ผ่า ผ้า ผ้า นักเรียนมาลองอ่านออกเสียงพร้อมเหล่าซื้อเลยนะคะ ปา ป๋า ป่า ป้า พา ผา ผ่า ผ้า อีกครั้งนะคะ ปา ป๋า ป่า ป้า พา ผา ผ่า ผ้า วันนี้เราซื้อให้นักเรียนกลับไปทบทวนการอ่านออกเสียง โดยให้นักเรียนอัดวิดีโอการอ่านออกเสียง ปา ป๋า ป่า ป้า พา ผา ผ่า ผ้า ส่งมาให้เราซื้อนะคะ ในครั้งหน้าเราจะมาทำแบบฝึกหัดทบทวนนั่นเองค่ะ โดยเหล่าซื้อจะอ่านออกเสียงตัวละ3รอบ แล้วให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไป ตัวอย่างแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ ข้อที่1 ปา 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 นักเรียนสามารถเติมตัวเลข1ไว้หน้าข้อที่ถูกต้องได้เลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่2นะคะ ผา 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 นักเรียนสามารถเติมตัวเลข2ไว้หน้าข้อที่ถูกต้องได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดทบทวนนี้เราจะเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนการอ่านออกเสียงนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนทุกคน วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับการอ่านออกเสียงกันเยอะเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนการอ่านออกเสียงนะคะ และอย่าลืมทำการบ้านส่งเหล่าซื้อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ